สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับผม เห็นบรรยากาศแบบนี้วันนี้ครูเอกอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็เสียงอาจในห้องอาจจะก้องๆนิดนึงจะไม่เหมือนเสียงที่บ้านนะ <laughs> นะครับก็เป็นการอัดคลิปนะครับจริงๆก็ว่าจะไลฟ์สดแหละแต่เดี๋ยวมันจะมีภารกิจต้องเตรียมตัวหลายอย่างก็เลยขอนะครับเป็นการ อัดคลิปนะครับให้ลงทางชั้นเรียนนะครับวันนี้วันที่6เนาะถ้าเป็นทาง Channel YouTube ก็จะเจอกันวันที่5นะครับเช่นเดิมนะโอเคสำหรับเลขกลุ่มนี้ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวขอเข้าสู่รีวิวเลยแล้วกันนะครับผม เลขกลุ่มนี้นะครับเป็นเลขกลุ่ม2653นะครับ2653นะครับครูตั้งชื่อว่า มั่นใจและอบอุ่นนะครับเป็นกลุ่มที่ตั้งจากบุคลิกนะ บุคลิกภายนอกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงบุคลิก4ตัวหน้าก่อนที่จะถึง4ตัวหลังครับ ก่อนอื่นเราพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ก่อนนะครับเลขกลุ่มนี้นะครับประกอบไปด้วยเลข3คู่ด้วยกันนะครับก็จะมี2662 5665แล้วก็5335นะครับก็ทั้ง3กลุ่มเนี่ยครูเอกทำไว้แล้วเรียบร้อยนะครับท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปชมได้ทาง คลิปที่ทำไว้แล้วนะครับทาง Channel YouTube เนาะแล้วก็ถ้าแบ่งเป็นกลุ่ม3ตัวนะครับก็จะเป็น265 562แล้วก็356 653นะครับกลุ่มเลข3ตัวครูเอกก็ทำไว้แล้วเช่นกันนะครับสามารถกลับไปชมกันได้เนาะโอเคนะครับเมื่อกี้ครูเอกเกริ่นไว้ว่าเราจะพูดถึง4ตัวหน้าก่อนนะครับ4ตัวหน้า2653นะครับซึ่งมันก็จะตรงกับ มั่นใจและอบอุ่นที่ตั้งชื่อไว้นะครับ4ตัวหน้านะครับจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่กระฉับกระเฉงคล่องตัวนะแล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เขาจะเป็นคนที่บุคลิกจะดูนิ่งๆหน่อย นิ่งๆหน่อยนะครับแล้วก็ แข็งนิดๆแต่ว่าเนื่องจากว่าภายนอกสุดของเขาอ่ะกลับเป็นคนที่เวลาที่เขาจะเอาตัวเองไปนำเสนอใครที่ไหนเหมือนกับคนที่ ผมให้นึกภาพดาราที่นิ่งๆไม่ค่อยพูดอ่ะ นะครับอย่างเช่น คุณหมากปริญก็ได้ คุณหมากปริญคุณหมากเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เป็นนักกีฬาเก่าเนาะเป็นนักกีฬายูโดเก่าก็จะมีความเข้มแข็งแบบผู้ชายแต่เวลาเขาออกกล้องเขาไม่ค่อยเล่นไง แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่แต่งตัวแบบหล่อ หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวหน้ามาดเข้มๆนิดๆเนี่ยขี้เล่นน้อยๆหน่อยอะไรเงี้ยก็จะแบบออกทรงนักกีฬาแต่ดูอ่อนโยนและอ่อนหวานนี่แหละ ผมถึงตั้งชื่อว่ามั่นใจและอบอุ่นซึ่งถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยผมว่ามันโอเคมากเลยนะครับถือว่าเป็นโอเคมากเลยแต่ถ้าเป็นหญิงเนี่ย มันก็จะออกเป็นแนวสาวห้าวอย่างเช่นคุณซานิอย่างเงี้ย คือเขาสวยนะเปิดหน้ามา26นี่สวยดูดีแต่ว่าเขาจะมีความแบบเข้มๆแบบผู้ชายนิดๆแบบห้าวๆหน่อยๆซึ่งมันเป็นความมั่นใจในตัวเองในบุคลิกภายนอกซึ่งผมก็มองว่าแล้วแต่คนชอบนะเพราะจริงๆส่วนตัวผมก็ชอบคนที่ผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งหน่อยๆนักกีฬานิดๆผมชอบมันแต่สมัยนู่นสไปบอยแหละไอ้สไปเกิร์ลสไปบอย <laughs> นะครับสไปเกิร์ลนะครับก็จะมี นักร้องอยู่ท่านหนึ่งอ่ะที่ชอบแต่งตัวแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยผมชอบสไตล์แบบนั้นนะครับก็ถือว่าโอเคนะเหมือนหรืออาจจะมองเป็นแบบปัจจุบันถ้าเป็นทางช่อง3ก็จะมีคุณแต้วใช่ไหมคุณแต้วณฐพรนะครับก็ มีอาการแบบสวยด้วยแล้วก็มีความเข้มแข็งด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็มีหลายคนนะครับหลายคนหรือน้องเบเบ้อย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมก็จะประมาณนั้นนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะบุคลิกแบบนี้ผมก็ว่าไม่ได้กั้นเสน่ห์อะไรมีแรงดึงดูดที่ดีเรื่องของบุคลิกและความมั่นใจในตัวเอง นะครับอันนี้คือ4ตัวหน้านะ ต่อไปนะครับ4ตัวหลังหลายคนชอบนะที่จะถามว่า4ตัวหลังเป็นยังไง แล้วก็มีคำถามถามมาเยอะมากเกี่ยวกับ35ท้าย เอ้ย53ท้าย ผู้หญิงใช้ได้ไหม ตอบตรงนี้เลยครับตัวเลขทุกตัวเลขสำหรับครูเองเนี่ยใช้ได้หมดนะ แต่อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะชอบสไตล์มันไหม ถ้าเราชอบสไตล์มันจัดไปเลยครับไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะว่าอะไรเพราะมันเป็นสไตล์ของเราอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้อย่างเช่นบุคลิกภายนอกเนี่ยถึงจะมันมี53ก็ตาม ถามว่ากั้นเสน่ห์ไหมความมั่นใจความเชื่อมั่นในตัวเองบางทีบางคนก็ชอบสไตล์แบบความมีความเป็นคนมั่นใจไง แต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันดูแข็งมันดูตึงอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่สถานการณ์หรือว่าแล้วแต่เจ้าชะตาว่าสไตล์เขาเป็นแบบไหนเพราะนั้นไม่ต้องกังวลครับจะอยู่หน้าอยู่ท้ายสำหรับผมนะผมได้หมดนะไม่แบ่งเพศนะ แต่อยู่ที่ว่าคุณรับได้กับเรื่องนั้นไหมถ้าคิดว่าโอเคคุณเป็นคนตัดสินใจสไตล์53เนี่ยจัดไปครับไม่ต้องไปกลัวอะไรนะโอเคเดี๋ยวมาเข้าสู่รีวิวกันนะครับ4ตัวท้ายนะครับเลข3ท้าย เมื่อเช้ามีถามเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่ เขาเป็น693นะเมื่อเช้ามีถามในทางchannel YouTube ว่าทำไมคน3ท้ายถึงนะครับ93ท้ายเนี่ย หนูก็ใช้639แต่หนูตรงกลางของเขาเป็น693ท้ายเนี่ยทำไมเขาถึงแบบมีแนวทางชนะหนูมากกว่าหรือว่ามีการชนะเอาเปรียบคือผมบอกว่าข้อดีของคนเลข3นะจะบอกตรงนี้ว่า เมื่อกี้เขาบอกเมื่อกี้พูดจริงแล้วว่าเขาบอกว่าเขา เหมือนจะ ทำอะไรก็เหมือนกันจะชนะมากกว่าทั้งที่เขาก็มี6 3 9เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ตรงกลางแต่คนเนี้ยอยู่ท้าย คือมันมองได้2มุมนะมุมแรกก็คือ เลขไหนอ่ะที่มันบ่งบอกถึงการสร้างโอกาสและมันอยู่ท้ายท้ายหลังๆเนี่ยหมายถึงการตัดสินใจเขาจะมาก่อนไง เขาจะตัดสินใจก่อนแต่ถ้าเป็นตรงกลางคือวิธีการลงมือทำวิธีการปฏิบัติมันนำมาซึ่งผลสำลิด อีกที่มันเร็วเร็วกว่าไวกว่าแต่ลองคิดดูว่าถ้าเขาคิดก่อนเขาต้องเริ่มทำก่อนไม่ว่าเขาจะทำช้าอะไรก็ตามแต่ถ้าเขาคิดก่อนเขาต้องไปทำก่อนถูกไหม ตอนทำอาจจะช้าแต่เมื่อคิดได้ก่อนแล้วก็ไปทำก่อน นึกออกใช่ไหม มันก็ต้องได้ก่อน <laughs> แต่ถ้าเราคิดทีหลังเนี้ยเราคิดเยอะๆอย่างเงี้ยสมมติเป็นคน7ท้าย5ท้ายอย่างเงี้ย แต่ว่าถึงจะมีคุณจะมี3 9ตรงกลางก็ตาม คุณอาจจะ ไตร่ตรองก่อนเวลาทำค่อยแบบไปเร่งทำเรื่อยๆเดียวๆแต่บางทีอ่ะมันก็อยู่ที่เรื่องนั้นอ่ะมันต้องการโอกาสก่อนหรือว่ามันจะต้องการแบบ คิดให้ดีก่อนอันนี้แล้วแต่เรื่องครับไม่จำเป็นว่าเอ้ยอยู่กลางอยู่หน้าแล้วมันจะอะไรกว่ากันนะครับอยู่ที่สถานการณ์ที่เรามองผมมองว่าถ้าเป็นของเมื่อเช้าเคสเมื่อเช้าที่พูดมาก็คือน่าจะเพราะว่าเขาตัดสินใจอะไรก่อนนะครับมาดูกันของกลุ่มเราเนาะเลข3ท้ายนะครับมีความเชื่อมั่นในตัวเองตัดสินใจด้วยสัญชาตญาณอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับเลข3ท้าย ส่วนใหญ่จะสัญชาตญาณในการตัดสินใจจะค่อนข้าง คิดอะไรได้ก็จะตัดสินใจเลยมันเหมือนดาบสองคมนะคือคมแรกก็คือ ด้านดีก็คือปุ๊บมีความชัดเจนมีความมั่นใจว่าเอ้ย คือเสียเวลาน้อยในการตัดสินใจอะไรก็ทำไปเลยอย่างผมใช้3ท้ายผมเข้าใจคือเราตัดสินใจครั้งแรกก็ทำไปเลยแต่เราต้องรับผิดชอบผลที่ตามมานะ <laughs> นะครับมันก็จะได้โอกาสเร็วกว่าคนอื่นแล้วก็ไม่เป็นไรเราไปสู้ต่อสมมติว่ามันจะดีหรือไม่ดียังไงเราก็ไปแก้ไขเอา นะครับแต่ขอให้คว้าโอกาสนั้นมาก่อนนะครับนี่คือคน3ท้ายนะ แต่ข้อด้อยแน่นอนแหละมันอาจจะแบบพลาดได้ผิดพลาดได้หรือว่ามันอาจจะแบบเหมือนจะแบบเอา อารมณ์เป็นที่ตั้งมากกว่าอะไรพวกเนี้ยมันก็แน่นอนครับเพราะฉะนั้นคนเลข3ท้ายหรือแม้กระทั่งมีเลขนึงก็คือเลขธาตุลมเดียวกันก็คือเลข8ก็ต้องระวังเรื่องของ การตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือความประมาทแต่เชื่อว่าถ้าคุณกล้ารับผิดชอบในสิ่งที่คุณตัดสินใจไปแล้วไม่ว่าจะดีหรือร้าย คุณจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่น นึกออกไหมครับคุณจะไม่โทษไม่เป็นไร เอาก่อนว่ามันถึงคนที่มี3ท้ายหรือ8ท้ายถึงกล้าเสี่ยงกล้าลอง เพราะมันอาจจะสร้างโอกาสนั้นมากกว่าไง นะครับก็ลองคิดดูลองเปรียบเทียบดูว่ายังชอบไหม แต่เลขกลุ่มที่เราพูดกันวันนี้นะครับมีเลข5มาเป็นลำดับเพราะนั้นสิ่งที่เขาเสี่ยงหรือสิ่งที่เขากล้าตัดสินใจนั้นนะ มักจะเอามาเป็นทำให้เป็นลำดับเป็นขั้นตอนได้ดี มีความชัดเจนมีความแม่นยำอยู่พอสมควรนะสมมุติว่ามีความแม่นยำเนี่ยประมาณเต็ม10เนี่ยครูเอกให้คน53เนี่ยประมาณ 7-8 เลย เพราะว่ามันอาจจะ drop ที่5ที่3ท้ายก็ตามแต่เมื่อไหร่ที่มันมี5เป็นแนวคิดคือเฮ้ยหยิบนั่นหยิบนี่มาทำเป็นล็อกล็อกล็อกว่าเราต้องตัดใจเรื่องนี้เราตัดใจเรื่องนี้แล้วเราต้องทำยังไงกับมันก็วางแผนวางลำดับไว้ เนี่ยแหละกูเอกว่ามันจะโอเคตรงนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกังวลนะครับแล้วแต่เราชอบว่า5 3ท้ายมันเป็นยังไงถามว่ามันแข็งไหมก็แน่นอนมันแข็งมันเป็นคนเด็ดขาด แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือ เขาเรียนรู้โอกาสจากผู้คนได้ด้วยสำหรับคนถามท้ายนะเขาจะเห็นว่า เฮ้ยมันเหมือนเราเขาใช้สัญชาตหรือเขาใช้ประสบการณ์ในการใช้ชีวิตในการเรียนรู้กับผู้คนต่างๆเนี่ยมาประกอบการตัดสินใจเขาด้วยนี่คือเลข3ท้ายนะแล้วมันมาประกอบกับเลข5ที่มีความลำดับมีความชัดเจนปุ๊บ ผมเลยมองว่าเลข5 3ท้ายมีความเขาเรียกว่าอะไร ตัดสินใจเนี่ย ค่อนข้างจะ มั่นใจในตัวเองสูงนะครับมั่นใจในสิ่งที่ตัดสินใจสูงแล้วก็มันมีความน่าเชื่อถืออยู่ในการตัดสินใจนั้นเราเชื่อว่าคนนี้ทำแน่ๆเลขที่คล้ายกันอีกเลขหนึ่งนะที่ผมมองคล้ายๆกับ53นะก็คือ51แต่51อาจจะชัดเจนกว่านี้ก็คือแนวทางแน่ๆแต่53คือตัดสินใจได้เร็วกว่า หนักแน่นกว่าประมาณนั้นนะครับผมอ่ะโอเคลำดับต่อมาเป็นเลข6สิ่งที่ตัดสินใจสิ่งที่วางลำดับต่อมาให้มันเป็นระเบียบให้เป็นแบบแผนอะไรพวกนี้ เขาสามารถนำเสนอเหมือนเมื่อวานเลยก็คือนำเสนอออกมาเป็นชิ้นงานได้ดี การตัดสินใจนั้น มักจะได้ตอบสนองด้วยการค่อยๆเป็นค่อยๆไปเขาเป็นคนที่จัดลำดับวิธีการลงมือทำได้ดีแล้วก็นำเสนอได้อย่างเข้าถึงผู้คน คนเลขนี้ถึงเหมาะกับงานอะไรก็ตามที่เข้าถึงคนได้ดี การบริหารจัดการผู้คนการพูดคุย เช่นพวกงานถ้าเอาตรงๆนะก็พวกงานเกี่ยวกับพวกจิตแพทย์ หรือพวกที่เกี่ยวกับสังคมสงเคราะห์ คนที่ทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับผู้คนที่ต้องอาศัยการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันช่วยเหลือกันเขาจะมีรูปแบบแนวทางที่เข้าถึงคนได้เก่ง สำหรับคน เล็กเนี่ยเพราะว่านอกจากจะตัดสินใจได้ชัดคือเหมือนแบบ เหมือนกับ ผมเรียกว่า โฟนแมนอะนึกออกไหม เหมือนกับคนควบคุมงานอะ โปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งเขาเป็นคนคุมทุกอย่างให้ทุกอย่างมันเชื่อมเข้าหากัน เขาเป็นทั้งคนที่เชื่อมสิ่งที่ นำไปเหนือคนอื่นแล้วก็คนที่เชื่อมระหว่างทีมงานที่จะทำอ่ะ เขาเรียกว่าคนประสานงานเขาเรียกว่าประสานผมเป็นคนมองว่าคนเรื่องเนี้ยเป็นคนที่ประสานงานได้เก่งได้เด่นนะครับเข้าถึงคนได้ดีเพราะฉะนั้นถ้างานประเภทนี้จัดการได้อ่ะแล้วถ้าเป็นงานอื่นอย่างเช่นค้าขายการโรงการเรียนเป็นอย่างไรผมมองว่าเขาเป็นคนลำดับถ้าเป็นการเรียนนะเขาเป็นคนที่ลำดับขั้นตอนในการ เรียนหนังสือได้เก่ง ชอบวิชาท่องจำนึกออกไหมพวกชีววิทยาเคมีอะไรที่มันต้องท่องแล้วเอาไปใช้แต่ถ้าเป็นลักษณะของคณิตศาสตร์นี่อาจจะไม่เท่าไหร่ <laughs> อาจจะหัวอาจจะไม่ได้ไวขนาดนั้นแต่อะไรที่ต้องใช้หลักใช้เหตุใช้ผลใช้อะไรในการวิเคราะห์รวมกันเนี่ยเข้าใจถึงบริบทต่างๆผมว่าเด็กคนนี้ถ้าผมได้เอาไปให้เด็กใช้นะครับ ก็จะมีลักษณะการเด่นในเรื่องของวิชาที่แบบ ที่มันต้องใช้ปรัชญาหน่อยๆนะครับการหล่อรวมอะไรพวกนี้นะครับก็ลองมองดูได้นะครับสำหรับเด็กนักเรียนถ้าเป็นค้าขายก็เป็นคนที่อะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับ การเข้าถึงตัวคนหรือว่าการที่ได้พูดคุยกับคนอย่างที่บอกไปข้างต้นอาจจะเป็นจิตแพทย์หรือว่านักสังคมสงเคราะห์หรือถ้าเป็นการค้าขายแบบของทั่วไปก็จะเป็นลักษณะของการแบบเข้าออกเข้าใจลูกค้าอะไรประมาณนี้นะครับงานบริการก็ได้นะครับจะมีความแบบชัดเจนว่าจะต้องทำยังไงบริการแบบไหนหมอนวดแผนไทยนะครับหรือว่างาน ทำร้านกาแฟร้านเครื่องดื่มมาได้หมดเลย นะครับเพราะเป็นคนที่เข้าใจลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะครับผมอ่ะอันนี้ส่วนหน้ากับส่วนท้ายนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของ การเงินแล้วกันกลุ่มนี้ผมชอบนะ ทั้งการบริหารจัดการแล้วก็วิธีการหาเงิน ถ้าหาเงินนะเต็ม10ผมให้9นะครับและบริหารจัดการเนี่ยเต็ม10ผมให้8เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้โดยรวมนะผมให้สัก 8.5 8.5 ถือว่าเยอะนะเพราะอะไรเพราะ1เขาหาได้หลากหลายหลายทางแล้วบริหารจัดการการเงินได้ดี ถ้าเขามีพื้นฐานทางครอบครัวที่ค่อนข้างโอเคมีทุนนะ คนเรื่องนี้บวกสบายการเงินเนี่ยบวกสบาย นะครับแต่ถ้าไม่มีเป็นสตาร์ทอัพไม่มีเลยเขาค่อยๆเริ่มเพื่อไปสู่ลำดับที่ดีได้เสมอ มองให้มองภาพแบบนี้นะครับก็คือ ถ้ามีเงินก็ยังโอเคถ้าไม่มีเงินก็สามารถพยายามสร้างได้เพราะแรงผลักเขาเยอะด้วย เพราะท้ายเป็น5ใช่ไหมแล้วข้างหน้าเป็นวิธีการในการจัดหารายได้ได้อย่างหลากหลายแล้วก็อย่างลงตัวนะครับก็ถือว่ากลุ่มนี้โอเคมากๆสำหรับเรื่องของการเงินไม่ว่าคุณจะรวยอยู่แล้วหรือคุณจะไม่มีก็ตามครูเอกชอบนะครับกลุ่มนี้ นะครับนี่คือเรื่องของการเงินเรื่องสุดท้ายเรื่องของความรักนะครับเขาเป็นคนที่รับผิดชอบ สมมุติว่ามีคู่แล้วเขารับผิดชอบคู่รักได้เป็นอย่างดี แต่ถ้า <laughs> ยังไม่มีคู่นะครับเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิดโอกาสให้คนเข้าหา แต่ว่าเวลาตัดสินใจเนี่ยเขาจะตัดสินใจด้วย inner เขาอะ คือคบไปก่อนคือให้คบก่อน คุยกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังคบกันไปก่อนสักพักเดี๋ยวเราค่อยคุยกันประมาณหมายถึงว่าเดี๋ยวเราค่อยตัดสินใจว่าจะ เลือกหรือไม่เลือก แต่ถ้าเขาเลือกแล้วนะนั่นคือโหอยู่ยาวครับไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรแน่นอนแต่ถ้าเขาไม่เลือกคุณต้องเข้าใจนะครับว่า เขาอาจจะไม่ได้บอกเลิกสมมุติว่าคบแบบเป็นเพื่อนไปก่อนแล้วพอจะถึงจังหวะจะเป็นแฟนอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบ ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นะอะไรเงี้ยมันจะมีอาการแบบนี้ถ้าเกิดเขาไม่ได้ชอบเราอย่างเงี้ยนะครับก็จะ คนโดนก็จะแบบรู้สึกเสียใจนิดๆแต่เขาจะไม่ทิ้งเราแน่ๆคือจะไม่ทิ้งความสัมพันธ์ที่แบบว่าตัดชึบตัดชึบ แม้จะเป็น53ท้ายก็ตามเพราะเขามีทั้ง56แล้วก็26ซึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบประนีประนอมในการเลือกคบคนอยู่เหมือนกันแต่ถ้าคบไปแล้วหรือชอบกันแล้วหรือชอบใครแล้วเนี่ยผมว่าเขาก็อยู่ยาวๆได้นะครับเป็นคนที่ ปรับตัวได้ทั้งจะแบบจะแนวแบบเข้าอกเข้าใจหรือว่าจะอ่อนโยนอ่อนหวานอบอุ่นอะไรได้หมดเลยแล้วก็ดูแลกันและกันเนี่ย ถือว่าเป็นเลขกลุ่มที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับแต่แค่มีจุด drop อย่างที่ผมว่าก็คือพอ3ท้ายให้ระวังการตัดสินใจแล้วก็พอมี53ปุ๊บอาจจะมีความเข้มแข็งอาจจะมีความแบบตึงๆหน่อยนะครับอันนี้ก็ต้องระวัง นะโอเคผมลืมปิดเสียงนะครับโชคดีมากที่มาดังตอนจะจบอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับสำหรับกลุ่มนี้ก็ น่าจะตอบโจทย์ ตอบโจทย์ <laughs> ตอบโจทย์ท่านที่ขอมาทาง กลุ่มนี้น่าจะเป็นช่อง YouTube นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปถัดไปคลิปนี้ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมก็ยังอยู่ที่นี่แหละนะครับ <laughs> ก็ยังอยู่ที่นี่แต่ไม่แน่ใจว่าผมจะไลฟ์สดหรือว่าผมจะ ทำทิ้งไว้นะก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าจังหวะนั้นนะผมจะทำยังไง <laughs> แล้วพรุ่งนี้เจอกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ